หนึ่งวันในการมาโรงเรียนของคุณครูทำอะไรบ้างในช่วงกิจกรรมวันไหว้ครู ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นจากการสแกนหน้าลงเวลาก่อนเลยค่ะ จากนั้นพอถึงเวลาเข้าแถวเคารพธงชาติ ก็มาเช็คชื่อนักเรียนผ่านระบบ Student Care ด้วยมือถือค่ะ และในเช้านี้ครูอ้ายก็ได้ประชาสัมพันธ์กิจกรรมการแข่งขันวันสุนทรภู่ให้กับคณะครูและก็นักเรียนบนหน้าเสาธงอีกด้วยค่ะ พอเข้าแถวเสร็จก็มาโฮมรูมเด็กๆ เพื่อพูดคุยแล้วก็แจกเอกสารเกี่ยวกับการเยี่ยมบ้านค่ะ และเช้านี้ที่บริเวณใต้อาคารสามนะคะ ก็ได้มีตัวแทนนักเรียนห้องละห้าคนค่ะ เตรียมของมานั่งช่วยกันทำพานไหว้ครูค่ะ ซึ่งสามารถที่จะส่งเข้าประกวดได้ด้วย เพื่อเตรียมความพร้อมในกิจกรรมวันไหว้ครูพรุ่งนี้ค่ะ ซึ่งแต่ละรอบปีนะคะ เด็กๆก็มีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ที่จะรังสรรค์ผลงานไหว้ครูออกมาหลากหลายมากๆเลยค่ะครูอ้ายก็อดไม่ได้ที่จะเดินแวะมาดูเด็กๆค่ะ หลังจากนั้นครูอ้ายก็ขึ้นห้องมาเตรียมตัวรอสอนนักเรียนค่ะ ในส่วนของรายวิชาเพิ่มเติมในคาบสองนี้ เวทีกวีเอกก็ยังเป็นการฝึกพูดค่ะ รอบนี้ก็จะลดจำนวนกลุ่มให้เหลือน้อยลง กลุ่มละไม่เกินสามคนค่ะ พอพูดเสร็จก็ใช้กระบวนการพูดแสดงความคิดเห็นหรือ feedback เพื่อน โดยใช้ sandwich feedback เหมือนเดิมค่ะ พอคาบว่างครูอ้ายก็มานั่งเตรียมสื่อการสอนไว้รอเด็กๆค่ะ รอบนี้จะเป็นการตัดตัวละครเกี่ยวกับรามเกียรติ์ไว้ค่ะ เพราะในรายวิชาพื้นฐานครูอ้ายเตรียมที่จะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ใหม่ นั่นก็คือเรื่องรามเกียรติ์ตอนนารายณ์ปราบนนทกนั่นเองค่ะ เมื่อตัดเสร็จแล้วก็นำมาออกแบบค่ะว่าจะติดยังไง เพื่อที่จะเชื่อมโยงความรู้ให้นักเรียนเข้าใจเนื้อหาได้ง่ายขึ้นค่ะ จากนั้นก็มาเขียนรายละเอียดค่ะ วันนี้ก็เขียนได้เท่านี้ก่อนค่ะ ก็ถึงคาบที่จะสอนนักเรียนคาบสุดท้ายของวันนี้แล้วค่ะ จากนั้นพอหมดคาบสุดท้ายแล้วนะคะครูอ้ายก็ลงมาฝึกซ้อมมาดูเด็กๆร้องสารพันยะบูชาครู ที่จะใช้ร้องในพิธีไหว้ครูในวันพรุ่งนี้ค่ะ เด็กๆกลุ่มนี้เป็นตัวแทนที่มีความสนใจหลังจากที่ครูพี่ปอนประกาศรับสมัครเด็กๆไปค่ะ โดยครูอ้ายก็มาช่วยครูพี่ปอนแล้วก็ครูน้องจ๋าอีกทีนึงค่ะ และภารกิจสุดท้ายของวันนี้นะคะครูอ้ายก็ได้มาร่วมปลูกต้นไม้ที่หน้าบริเวณโรงเรียนกับผอ.และก็ท่านรองด้วยค่ะหนึ่งวันพันเหตุการณ์มีอยู่จริงสำหรับวิถีชีวิตคุณครูค่ะสำหรับใครที่ดูมาจนถึงสุดท้ายนี้ครูอ้ายก็ขอกำลังใจ กดหัวใจหรือกดส่งยิ้มอีโมจิมาให้ครูอ้ายด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย